You Change World Change สนับสนุนโดยกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อม ร้อน ร้อน โอ้ยร้อน ถึงแม้อากาศจะร้อนแบบนี้ แต่เราก็สามารถปรับตัวในช่วงอากาศร้อนแบบนี้ได้ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศถือเป็นภัยคุกคามระดับโลกที่ใหญ่ที่สุด 1 ใน 5 ของความเสี่ยงที่จะสร้างความเสียหายให้กับโลกใบนี้ องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกหรือ WMO ให้คำจำกัดความคำว่าคลื่นความร้อนหรือ Heat Wave คือภาวะที่อุณหภูมิสูงสุดประจำวัน เกินค่าอุณหภูมิสูงสุดโดยเฉลี่ยประมาณ 5 องศาติดต่อกันอย่างน้อย 5 วัน ถึงแม้ว่าประเทศไทยยังไม่ได้เผชิญกับสถานการณ์คลื่นความร้อน แต่เราก็ได้รับผลกระทบจากความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยในระดับท้องถิ่น ในช่วงฤดูร้อนนี้ประมาณกลางเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนพฤษภาคม จะมีอากาศร้อนจัดต่อเนื่องเป็นเวลานาน ซึ่งคาดว่าจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 43-44.5 องศาเซลเซียส แต่ความรู้สึกของมนุษย์หรือค่าดัชนีความร้อน Heat Index อาจสูงมากกว่า ซึ่งอยู่ในระดับอันตรายมากในบางวัน เพื่อลดความเสี่ยงด้านสุขภาพจากความร้อน ควรดื่มน้ำบ่อยๆ สวมเสื้อผ้าสีอ่อนเพื่อระบายอากาศได้ดี สวมหมวกปีกกว้าง แว่นกันแดด และทาครีมกันแดดเป็นประจำ และควรหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงที่มีสภาพอากาศร้อนจัด สุดท้ายนี้อากาศร้อนได้แต่ใจห้ามร้อนดูแลสุขภาพตั้งรับปรับตัวในการใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับสภาพอากาศกันด้วยนะครับ